สวัสดีค่ะ ก็ตะกี้ได้ถ้อยคำของพระเจ้านะคะ ก็ ในช่วงที่รถ แทรกเตอร์ผ่านนะคะ ก็รู้สึกว่า ถ้อยคำของพระเจ้าก็มาถึงนะคะ ก็คือ เรื่องของการที่เราจะฉลาด เหมือนงูนะคะ แต่ว่าอาจจะเหมือนกับนกพิราบนะคะ ก็สำคัญมากค่ะ เพราะว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตของเรานะคะ ว่าเราจะประกาศข่าวประเสริฐยังไง นะคะ ก็ ขณะเดียวกันนะคะ ทางที่เราเดินมาก็แคบ ก็ถ้อยคำของพระเจ้าก็มาถึงเช่นกันว่าให้เราเดินอยู่ในทางแคบนะคะ เพราะว่าทางแคบนะคะก็มีคนเดินน้อยค่ะ นะคะ ไม่ใช่ทางแห่งศาสนานะคะ เพราะว่าการที่เราเดินในทางแคบนั้นเป็นทางที่พระเจ้าให้เราเดิน ไม่ได้หมายความว่า เดินบนถนนหนทางในทางแคบนะคะ แต่ว่าความเชื่อที่เรามีสำหรับผู้ที่เชื่อในพระเจ้านะคะ ก็ไม่เยอะค่ะ คนที่เดินกับพระเจ้านะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เรานะคะจะต้องตระหนักถึงนะคะว่าการที่เราเดินในทางแคบนะคะ ก็ คนที่เป็นทางเดินในศาสนานะคะก็ เยอะ นะคะ แต่ว่าการที่พระเจ้าให้เราเดินอยู่ในทางแห่งความชอบธรรมของพระเจ้านะคะ ทางแห่งความสว่าง นะคะ ก็ เป็นสิ่งที่ เรานะคะ ควรที่จะทำแล้วก็ต้องทำค่ะ เพราะว่าพระเยซูพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตค่ะ ผู้ที่จะมาทางพระองค์เท่านั้นนะคะ ถึงจะเป็นทางที่ไปสู่สวรรค์ได้ ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดี